สวัสดีค่ะ ลูซี่สวัสดีเร็ว สวัสดีค่ะนี่ลูก วันนี้รถพาลูซี่มาเก็บ อ่า นี่เห็นไหม radish จะเป็น radish ที่พันพันลูกยาวนะคะ มันได้ที่แล้วแหละ หลายวันแล้ว เดี๋ยวหัวมันจะแก่ไปแล้วมันจะไม่สวย ก็เลยพาลูซี่มาเก็บนะ นี่ ปีนี้ปลูกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่มีใครกินกับรถนะ แล้วก็เลยปลูกแค่เอาแบบพอกินคนเดียวนะ เนี่ย โอ้ย นี่ยาวเว้ย นี่สวย ดูสิคะนี่ นี่โอ้ย นี่ก็สวย เฮ้ย นี่หน้าตาแบบนะ แต่ก็พอได้อยู่นะ มัน มัน มันแทงแบบ เขาเรียกอะไร มันโผล่มาจนแบบว่า เอ่อ หัวมันอะ ที่ป้อมจ้ะ จริงมันก็กินได้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ดูสิช่วยแม่เก็บหน่อยแล้ว ปลูกเยอะก็ไม่มีใครกินกับรถก็เลยเออ ฮะช่วยแม่เก็บหน่อยไหม โอ้ยนี่อย่างเงี้ยสวย เยอะเลย ฝนตกด้วยนะ มันก็เลยงามเลยอะฝนตกใส่ พอแล้วแหละก็กินของรถคนเดียว นี่ เป็นพันเขาเรียกพันอะไรก็ไม่รู้นะ พันลูกยาวอะนะ ปีนี้ไม่ได้ปลูกแบบกลมๆนะคะ ทำไมคะ ฮ่ายถอนหายใจเหรอลูกฮะ เอาไปนี่ ไว้อย่างนี้นะ ใต้รถหนูนี่แหละนะ แม่ได้เข็นหนูไปง่ายๆ มีอยู่สามดอกนะที่สามารถเอาไปเก็บกินได้ละ นี่ โอ้ยนี่ใหญ่ สามดอกสามดอก นี่นะคะ นี่ลูก อุ้ยดูสิ <laughs> ตัวเอียงเลยเหรอลูก ไป ได้มาประมาณนี้นะคะ สวยไหม กำลังอ่อนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินกัน เก็บสตรอเบอรี่ค่ะนะ ลาลาลา หนูชอบไหมคะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปล้างก่อน แม่ไปล้างก่อน นี่ อันนี้ลูกใหญ่กว่านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปล้างให้นะ นี่ก็มี ยังไม่แดงมากนะ แต่ว่า เด็ดไปก่อน เด็ดไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้าง มาค่ะ มาชวนกินลูกชิ้นปลานะคะรถทำเองนะ มันอาจจะรูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าโอเค ลูซี่กินผลไม้นะคะ สวัสดีอีกรอบที่ลูก สวัสดีค่ะ ลูกชิ้นปลามันปั้นยากนะรถคิดว่านะ มันเนื้อมันไม่เป็นเหมือนเนื้อหมูอะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้ชิมเดี๋ยวแม่ชิม อืม อืม แม่ชิมอ่ะ เดี๋ยวนะคะ มันเนื้อมันประมาณยังไง มันไม่จับเป็นเหนียวเหนียวเหมือนเนื้อหมูอะ อืม ฉุน อืม อืม ที่กินลูกพรุนอ่ะ อืมอืมแม่ครับ อืม อืมแย่งแม่ แม่ปะปังฮะ อร่อยไหมคะ ชอบไหมขนมปังอ่ะ อืมอ่อนนะกินอร่อย อืม มันแก่ เฝื่อนมากเลย โอเคไหมคะ อากว่าอากว่า ค่อยๆกินค่อยๆกิน ใส่เข็มขัดยังไง หนูจะใส่เข็มขัดยังไง <laughs> เลอะปากหมดแล้ว ไปอาบน้ำกัน